ไม่ต้องมัวรอ
โอเค
ไม่ต้องมัวรีรอ ลุยเลย
ไม่ต้องรูลีลากดตรงนี้ เอ้ย ไม่ใช่ ตรงนี้ครับ
โอ้ ไปผิดที่ตลอด
โอเค ไป เอ้ย
อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว ครั้งแรกเองนะ
ครั้งแรกนะสาบานได้ สาบานได้เลยนะ
คลิปนี้ คลิปมันจะสั้นแบบนี้ไม่ได้นะ
เออเนาะ
เฮ้ย อาจจะเป็น อาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้
โอ้ตัวอื่นก็ได้จริงๆ เอ้ย
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
เร็ว
ちょっと突然人の口に熱々のご飯を押し込むなんてどういうことよ。
โอเคครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับท่านรับชมเกม Princess Connect ครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาสุ่ม อาสึเนะกับชิโอริครับ ก็หรือที่ง่ายคือสองพี่น้องกันนี่เองใช่ไหมครับ
ใช่ สุ่มหนึ่งได้สองเลย คุ้มมาก
โอ้ใช่ครับ
นี่เราก็ต้องจัดอยู่แล้ว โอเค ไปดูกันเลย หน้าสุ่ม
โอเค ไปที่ตรงนี้ เอ้ย ไม่ใช่ ตรงนี้ครับ
โห ผิดที่ตลอด
ก็ จะมีข้อมูลตัวละครนะครับ นี่ โอ้โห เอช พี สองหมื่น เยอะนะ
ตัวนี้เห็นไปดูรีวิวมาว่าอยู่ระดับ S เลย
โอ้ โหดมากครับ
น่าจะสู้ สู้ได้โหด เดี๋ยวต้องลองเล่นดูว่าเป็นยังไง สายกายภาพด้วย
โอ้ศักยภาพซะด้วยนะ ก็ นี่บาร์ skill อะไรต่างๆ ก็ โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้นะ
น่าสนใจ โอเค ไม่ต้องมัวรอ
โอเค
ไม่ต้องมัวรีรอ ลุยเลย
ไม่ต้องรูลีลากดตรงนี้ เอ้ย ไม่ใช่ ตรงนี้ครับ
โอ้ ไปผิดที่ตลอด
โอเค ไป เอ้ย
อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว ครั้งแรกเองนะ
ครั้งแรกนะสาบานได้ สาบานได้เลยนะ
คลิปนี้ คลิปมันจะสั้นแบบนี้ไม่ได้นะ
เออเนาะ
เฮ้ย อาจจะเป็น อาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้
โอ้ตัวอื่นก็ได้จริงๆ เอ้ย
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
เร็ว
เดี๋ยวมันออกเร็วไปไหมเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เกินไปไหมฮะ เกินไปเปล่าโอ้
ออกเร็วไปไหมเนี่ย
เกินไป
โอ้โห
โอ้ นี่มันเกินไปแล้ว
งบที่ใช้วันนี้ พันห้า จบเลย
ง่ายๆ
จบแค่นี้เลย
easy นะครับ
จบแค่นี้เลย
เฮ้ย โอเค เดี๋ยวเราก่อนกัน
โอเค เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
ง่ายๆจังเลยนะ
คลิปมันจะสั้นไปไหมเนี่ย
เออนั่นสั้นเกินไปนะ
อะไรไงอะไรไงอะไรไง
เอ้ยเจอแล้วตีสองตัวทีเดียว
โอ้ ตัวสันขา
โอ้โห
อันนี้น่าจะโหด ระดับ S เลย น่าจะเอาไปเล่น
อารีนา
เดี๋ยว อาจจะเป็นตัวหลักอะ ไป เอาไปตัวหลักเลย
โอ้ สุดยอด
เดี๋ยวค่อยไปรีวิวอีกทีหนึ่ง
ได้ครับ
โอเค
โอเค
เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นไอดีกัน
งั้น ผมผมเลยกันไป โอเคครับก็ตอนนี้อยู่กับ ไอ ดี ผมเลยครับโอ้โหแป๊บเดียวเองมันเกินไปเปล่า
ไม่คิด ไม่คิดมันจะจบเร็วขนาดนี้
ใช่ครับ
หนึ่งครั้งได้เลยน่าจะโชคดีจัดๆอ่ะ
โอ้โห โอเคงั้นเราไปสุ่มกันไปที่เดือนเอ้ยไม่ใช่ไปที่กาชานะครับ
เออผิดทาง อันนี้แหละต้องลุ้น
อันนี้ต้องดูหน่อยครับมีแค่สองหมื่นนะครับไป อุ้ย
อาจจะแจกก็ได้ครั้งเดียวได้แบบนี้อ๋อยัง
อุ้ยเกือจา
ครั้งสองก็ได้ เดี๋ยวคลิปสั้นเกินไงต้องให้มันยาวๆหน่อย
เออเนาะคิดสักเอ้าเน็ตจ้าเน็ตจ้าโอเค อ่าเกลือจ้า
ซุปเปอร์เกลือ
เอาไป โอเคยังเกลือนะครับ
เฮ้ยมาแปลกๆละเค็มแปลกๆละ
เออมันแปลกแล้ว
รสชาติเค็มๆละ
ใช่ครับเหมือน เหมือนปวดไตเลยก็ไม่รู้นะ
โอ้ ยังยังเหลือเยอะอยู่
เหลือตังค์เยอะอยู่ครับเออหมื่นหกเออ
ยังพอได้
โอเค
ต้องได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้างอะไร
ไป
อื้อหือ เปอร์เกลือ
เอ้ยเขาคงไม่ได้ใจแรงขนาดนั้นนะไป เอ้ย
อ้าวมาแล้วมาแล้ว ต้องใช้แล้วแหละ
ไปที่ ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หก
เออไปที่หก เอาแหละจะใช่หรือไม่ คลิปจะสั้นๆหน่อย อี พี นี้
อุ้ย
อ่าโอเคมาแล้ว
อ่ามาแล้วนะครับโอเค
โอเครอบนี้ไม่มีใครเกลือได้กันทั้งคู่
ใช่ครับ เอ้ยน่าใช้ตัวเป็นตัวหนักอยู่นะ
ก็ถือว่าออกง่ายนะใครอยากใครอยากได้อยากสุ่มก็แนะนำ
ก็สุ่มได้เลยครับ
ไม่ได้ยาก
ใช่ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ใช้งบเยอะมาก น้อยสุดก็ครั้งเดียวได้อะมากสุดก็เกือบหมด แค่แค่นั้น
ใช่ครับ ก็เหลือหมื่นสาม หมื่นสาม
เป็น Princess Face ด้วย
อ๋อดูจากตัวนี้ก็ได้นะก็สุ่มหกครั้งได้นะ
ถือว่าไม่ได้ เสียอะไรไปมากโอเคงั้นไปดูกันที่อ่าหน้าปกกัน
โอเคครับก็ตอนนี้ เปลี่ยนรูปภาพนะครับก็ตัวละครไม่ต้องดูนะครับ เพราะว่า ให้ดูเมื่อกี้แล้วนะ รูปภาพก็ประมาณนี้นะครับนี่ นี่เลยครับ โอเค <laughs> งั้นจบคลิปสั้นๆเลยไหมครับ
คลิปก็น่าจะสั้นๆแบบนี้แหละน่าจะสั้นสุดละ จะสั้นๆเนี่ยโอเค
ใช่ครับ อันนี้คือสั้นที่สุดเท่าที่เจอมานะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ชอบก็ลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับถ้ามีมาคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับนี้ขอลาไปก่อนครับบาย